สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ ออเดอร์ ออเดอร์กับข้าวกลับบ้าน มันออเดอร์ไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะ ทุกคนสบายดีกันหรือเปล่า คิดถึงชิคกี้พายไหมคะ ชิคกี้พายคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอจุ๊บทีนึงค่ะ มามามาจุ๊บทีนึงมามามาจุ๊บทีนึงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายนะคะ กดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนคะเมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ชิคกี้พายมีวันนี้นะคะ ชิคกี้พาย สวัสดีค่ะ เติมน้ำมันค่ะ เต็มถังเลยนะคะ แล้ว มีรถใหม่แล้วนะคะ เป็นของตัวเอง รถในฝันของชิคกี้พาย ถ้าไม่มีทุกๆคนนะคะ ชิคกี้พายก็คงทำฝันของชิคกี้พายไม่ได้นะคะ ชิคกี้พายรักทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันใน Facebook และก็ Instagram ด้วยนะคะโอ้ โอ้ทุกคนคะแป๊บนึงนะคะทำไมโทรหาชิคกี้พายตอนเนี้ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Hey hello Oh hi how are you Alvin? Yes sure what time? Okay good good I miss you so much. Okay five p m Maybe we have some dinner. Okay I see you. Bye bye love you. ขอโทษทีนะคะทุกคนคะแอลวินโทรหาชิคกี้พายนะคะ ให้ชิคกี้พายไปดินเนอร์นะคะห้าโมงเย็น เดี๋ยวชิคกี้พายจะให้ทุกคนไปกับชิคกี้พายนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนชิคกี้พายค่ะแอลวินนะคะที่มาไกล มากๆเลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะแล้ววันนี้เขามาหาชิคกี้พายถึงเชียงใหม่เลยทุกคนอย่าลืมไปด้วยกันนะคะ ใครที่ชอบรถชิคกี้พายอย่าลืมกดไลค์และก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายขับรถใหม่ของชิคกี้พายมาถึงที่ตลาดรวมโชคแล้วนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะไปเจอเพื่อนที่ เค เอฟ ซี แล้วก็หาอะไรกินกันไปค่ะ โอ้โห ไอ้ยะ ชิคกี้พายตื่นเต้นมากโอ้ยด้วยค่ะรถชิคกี้พายแข็งแรงมากโอ้ย เค เอฟ ซี นู่นเลยว้าวนั่นไงเพื่อนชิคกี้พายค่ะ ว้าว
โอ้โอ้
ไป ไปนี่
โอ้
ค่ะ
โอ
Oh
้
my god My new car.
Yep.
Hi.
Yay.
Oh, do you like my car?
Yep.
You want to touch it?
Let's try to order.
Okay, yes, go. I drive and uh, okay.
Yeah, you first. You first.
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อชิคกี้พายซื้อรถใหม่อ่ะอ๋อไปกับชิคกี้พายไหมคะชิคกี้พายซื้อรถใหม่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี
I'll try to drive later.
Sit, sit.
I can. I, I think it will be broken.
Sit here. It's okay, it's okay.
<laughs>
This is a new car.
Oh!
No, wow. Hi,
Oh!
wow.
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออเดอร์ เคเอฟซี โอ้เอลวิน มันน้ำหนักไม่พอ เอลวินต้องขยับแบบนี้ ป้าป้าป้าแบบนี้
<laughs> Why?
อ่าโอเค
Ah,
we have to do like this. อ้าวสวัสดีค่ะ ออเดอร์ เคเอฟซี ค่ะ
where's the sensor?
เฮ้ย ทำไมออเดอร์ไม่ได้อ่ะ
Where's the Where's the sensor? <laughs>
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ออเดอร์ food ออเดอร์ เคเอฟซี ค่ะ เนี่ย confirm order here แล้วทำไมมันไม่ได้อ่ะ พี่คะ หนูออเดอร์นี้ทำไมมันไม่ได้อ่ะอ๋อช่วยหน่อยได้ไหมคะอ๋อ
Ah, why it's not working?
เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราออเดอร์ด้าน โน้นก็ได้โอเคก็
Okay, okay.
เดี๋ยวชี้พายจะออเดอร์ด้านโน้นนะคะเอ๊ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ
It's not working.
ชี้พายอยากกินนักเก็ตอ่ะเก็ตอ่ะ โอเคก็
Uh,
โอเค เดี๋ยวเราไปออเดอร์ข้างหน้าดีกว่า
oh! Oh!
You like my car? Bye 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 Say bye bye.
Yeah, yeah.
โอเค เมื่อกี้เราออเดอร์ไม่ได้นะคะ โอเค โอเค ทุกคนคะ ตรงนี้มันเป็นที่ชำระเงิน แต่ว่า โอเคดีกว่านะอันนี้ไปไปไปด้วยกันนะ
Oh,
ไปออเดอร์ เค เอฟ ซี กัน โอเค
oh. Next window,
อ๋อ next window อ๋อตรงนี้ไม่ได้นะคะ
window. Oh,
next window โอเค ไป
that's a lot. That's a lot of drive.
ใช่
Oh.
โอเค
Okay, here.
โอเค ตรงนี้นะคะ ตรง นี้
Pick up here.
They pick up here, but we can order over there.
Yeah, we should order here. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 เปิดไม่ได้อะทุกคนคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะให้คาเมล่าเข้าไปข้างในนะคะ
อ่า
แล้วก็
ผม
บอกเขาพนักงานว่าชิคกี้พายจะออเดอร์กลับบ้านนะคะ
ผมหิว
อันนี้ ผมหิว สวัสดีค่ะ ออเดอร์ ออเดอร์กับข้าวกลับบ้าน ออเดอร์ไก่แต่ว่าชิคกี้พายเอารถยนต์มาแล้วอะมันออเดอร์ไม่ได้อะเมื่อกี้ไปเลือกแล้วอะ
<laughs> โอ้
ขึ้นค่ะมันเป็นรถมันไม่มี
มันไม่ใช่รถยนต์นะคะ นี่ เอ้า แล้วมันมีสี่ล้อ มันมีรถยนต์แล้วคือรถยนต์นั่นแหละ โอเค ชิคกี้พายออเดอร์นี้ได้ไหมคะ ออเดอร์ตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค อ่า
Oh, box burger?
box burger มันมีมันมันทอด เอามันทอดเป็น big แล้วก็ใช่ แล้วก็เป๊ปซี่แก้วใหญ่นะคะ รถชิคกี้พายสวยไหมคะ
สวยมาก
อ้าวขอบคุณค่ะโอเค
Oh, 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 oh.
เล็กจริงๆด้วยเราก็ต้องรอในรถนะคะ
Oh,
รอตรงนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะเย้
yay! Five, high five.
ได้ได้ไอ้ไปไปไปโอ้
Jet.
I think they like my car. You see a lot of people.
Yeah, yeah.
I'm so excited. Can I order the K F C? <laughs> What is it?
Yes, finally we ordered.
<laughs> This is my fan. ว้าชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ
Uh,
น้องหนึ่ง สวัสดีจ้า โอ้
do you want
เริ่มตรงนี้ โอ้โอ้มันสิ้นอ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
Form you? Yay!
ได้ แล้วนะคะ
Okay, okay, let's go.
โอเคอันนี้น้ำของชิคกี้พายค่ะ
Oh, ขอบคุณครับ
สตาร์ทรถแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อน
Bye bye.
เดี๋ยว สตาร์ทรถแป๊บนึง
Oh.
โอเค เราได้
Mm.
อันนี้แล้วนะคะบ๊ายบา
Oh,
ยบ๊ายบายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
oh, ตรงไป
ตรงไป โอเค stop there
Oh, oh, oh.
รถรถรถโอเค เดี๋ยวเราไปหาที่กินกันนะคะ
ยาว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
go.
โอเค
Oh, oh.
โอ้ โอ้
Oh, pali, pali.
โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะกินตรงนี้นะคะ
Ah.
เดี๋ยว
Okay, we need to stop first.
โอเค ปุ๊บ sit here
Yep.
กินกินกิน
Mm.
This is the chicken share.
Yay.
อันนี้ box burger. This is my big french fries.
Oh. Okay, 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 okay. Yay.
โอ้อร่อยมากอ่ะ
You want chicken?
อืมอ๋อ spicy ชูสองนิ้วชูสองนิ้วเลยเย้ชูสองนิ้วเลยสงสัยจะเขินทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้นะชิพายกับเอลวินกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปส่งเอลวินที่โน่นนะคะเอลวิน you wanna drive my car? Right here.
Yay.
And I can hold it. You drive. เดี๋ยวชิพายจะให้เอลวินลองขับรถชิคกี้พายนะคะ
Oh. Oh.
ไม่ได้ลองซ้ายขวาเลยโอ้โห
Oh.
เดี๋ยวก่อนรอรถคันนี้ก่อนนะคะโอ้โหสวัสดีค่ะบ๊ายบายไฟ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 ไปรถมา
Oh.
มาเร็ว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 
Okay, let's go.
โอเค go go ค่ะแบตเตอรี่หมด โอ
Ah.
เค อาวิน right here นั่นแหละ เดี๋ยวไม่แบตเตอรี่หมดแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ ได้ตอนนี้นะคะ
Oh, okay.
พวกเราก็ได้มาส่งแอลวินตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะขับรถกลับบ้านแล้วนะคะแอลวิน goodbye I see you next time bye bye ชิคกี้พายจะกลับบ้านแล้วนะโอ้
Bye bye. Yes. Bye bye.
บ๊ายบาย
Um.
โอ้ บ๊ายบาย Hi you buy my car Hello ไปไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวชิคไปส่งค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ว้าวรถติดมากอ่ะ
โอ้
พี่คะหนูเอาลูก ขอบคุณค่ะ
อืม
อ้าอ้ากินยังกินยังร้านสแตนเดอร์ได้มันทอดด้วย Oh my god ชิคกี้พาย professional driving without hand อ่ะอืมอืมอร่อยมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปจอดรถกัน ว้าวโอเค ตอนนี้จอดรถได้แล้วนะคะ อันนี้อร่อยมากอ่ะ มันเนี่ย อืม กินไหมไปยำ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 กินไหมกินไหม ชิมเลย ชอบนะ โอเค ชอบนะ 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 ตอนนี้กลับบ้านดีกว่าไปว้าว ทุกคนคะสนุกไหมวันนี้เราขับรถใหม่ที่วันสนุกหรือเปล่า ไม่นิวค่ะนิวค่ะเดเบเดเดเดว้าว ว้าวไม่นิวค่ะ โอ้รถใหม่ชิคกี้พายเย้เย้ ว้าวทุกคนคะชิคกี้พายกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนคิดอย่างไรคะทำไมชิคกี้พาย drive thru แล้วมันไม่ออเดอร์คะเป็นเพราะอะไรใครที่รู้นะคะ ช่วยบอกชิคกี้พายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่อยากจะให้ชิคกี้พายขับรถไปออเดอร์ของที่ไหนนะคะ อยากจะให้ใครขับรถชิคกี้พายนะคะ ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะคะชิคกี้พายขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้แล้วก็ทำให้ชิคกี้พายทำฝันของชิคกี้พายเป็นจริงนะคะ วันนี้นะคะชิคกี้พายต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนชิคกี้พายจะได้ไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีเช่นกันนะคะบ๊ายบาย